สบายดีสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะแหลบานา01เนาะพี่น้อง ตกค่ำแลงมาแล้วคิดหาแนวกินเนาะมื้อนี้ มื้อนั้นหมู่พ่อใหญ่บุญกวมเอากบมาให้เนาะแม่ใหญ่ป็อกได้หน่อไม้มาเพิ่นแล้วก็ต้มหน่อไม้ไว้อยู่เนาะเพิ่นสิแจ่วกบเนาะทุกคนสะแหลก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะแม่ใหญ่ป็อกสิพาแจ่วกบมื้อนี้ นี่เนาะทุกคนกบเราแท้จริงเพิ่นก็เอามาให้หลายโตอยู่เนาะทุกคนแต่ว่า เราแจ่วกินไปนำเนาะเหลือแต่สามโต แม่ใหญ่ป็อกเพิ่นสิพามาเฮ็ดกินอีกเนาะ เมนูแจ่วเมนูป่นนี่เนาะทุกคน เพราะว่ามันมีหน่อไม้ต้มนำเนาะแจ่วกินป่นกินคือสิแซ่บแม่ใหญ่ป็อกว่าหน่อไม้เราก็ยังต้มไว้อยู่ในหม้อเนาะ เหลือสามโตออดปอดกบหั้นนะ แม่ใหญ่เหลืองเฮ็ดหยังแม่ใหญ่เหลือง
สบายดี
<laughs> เบิ่งท่าสบายดี
พี่น้อง
เอาไม้ไปเฮ็ดหัวบ่
ขอเปลี่ยนใหม่ไปอันหนทางมันเปื้อน ใส่น้ำลาย
สิไปใส่น้องไว้รถเที่ยวบ่
พอหนูเต็มไปก่อนเด้อพี่น้อง
ไปไป แม่ใหญ่เหลืองสิเอาไม้ไปห้องหนทางหั้นทุกคนบ่อนเพื่อนเพิ่นมันต่ำเนาะมันมีน้ำตลอดมันเป็นหนองเพิ่นก็เลยสิไปกายไว้ให้รถเที่ยว นี่คือ ต้มหน่อไม้ยอดอ่อนๆเนาะแล้วก็มีไข่ไก่เราเพาะแม่ใหญ่ป็อกมาต้มใส่นำ ต้มแต่เพลพู้นแหละทุกคนหน่อไม้เผื่อมันจืดแม่ใหญ่ป็อกค้างไว้ซื่อเนาะค้างตันไฟไว้ นี่เนาะทุกคน หมู่แม่ใหญ่ป็อกเพิ่นเฮ็ดเพียงทางหลังบ้านเพิ่นไปเอาหัวสิงไคหรือเอาหยัง ทุกคนแม่ใหญ่ป็อกเพิ่นปรุงหม้อหน่อไม้ต้มเด้อเพิ่นสิค้างหม้อต้มกบบัดนี้
ต้มกบเอาหัวชิงไข่ลงไว้ก่อน
ใส่หัวสิงไค แล้วก็ใบมะขามอ่อนไปเอานำหลังเนาะทุกคนมาใส่ นี่บ่อนกอไผ่หน้าบ้านเรายังมีอยู่กกมะขามเนาะกกน้อยๆ นี่เนาะ
อาหารพื้นบ้าน
ใส่ใบมะขามลงอีกเนาะนี่
ก็ ก็ เนี่ยมันสมปลา
มาคั่วกบเนาะทุกคนบัดนี้แม่ใหญ่ป็อกเซฟ
กินกับแจ่วสองโต
เราสะแหลน่ะกินข้าวหว่างแลงนี่ทุกคน
นี่ สองโตก็อิ่มสองเถา
บางมื้อก็กินข้าวตะเว็นสะแหลนึ่งข้าวแล้วก็กิน
สองเถา
มื้อนี้ก็สะแหลนึ่งข้าวสุกเรียบร้อยกิน
โอ้ย โอ้จุจุ
ท่าน สิหักสิเฮ็ดไว้เนาะทุกคนมันยังเว็นอยู่นี่ ค่ำมาอาบน้ำแล้วกินโลดเนาะ นี่ แม่ป๊อกคั่วกบ
กบแต่หัวปี
กบแต่หัวปี มันแน่ไกลนะทุกคนมันขึ้นตาม ไว้ฮอดยามเรานึ่งข้าวเฮ็ดกินมันก็มาโลดเดะเรือนก็สิรกๆแหน่เนาะ
บ่ว่าสิหกแล้วหก
เดี๋ยวแม่ ไปได้ ไก่เปียเราก็ยังคือเก่านะไก่เปีย นี่เนาะ คั่วแล้วก็เอาลงหม้อเลยเนาะทุกคนนี่หม้อโพดพอดีเนาะกบสองตัว บ่มีเห็ดปอก <laughs> นี่ ต้มกบต้มกบแจ่วกบป่นกบ <laughs> ต้มกบไว้เราสิมาปอกหน่อไม้เนาะทุกคนแม่ใหญ่ป็อกเพิ่นเอาปลาแดกมาใส่นำเนาะ
ปลาแดก ปลาแดกปลาร้า
นี่ มาพี่น้องสลัดปอกหน่อไม้เด้อปอกไปแล้วครึ่งหนึ่ง
มือกล้องก็ลงลงลื
มือกล้องหลงๆลืมๆให้กดพี่น้อง
ม บ่จื่อ
มาเบิ่งหน่อไม้ก่อนแม่ยายป๊อกมาซูมดู ยอดหน่อไม้เฮาน่ะมันมีแต่ยอดขาวๆ
ขาวๆนะ
ปอก ได้เนี่ยทุกคนหามาให้เพิ่นหามาให้แต่หน้าเนื้อเพิ่นรู้ว่ามักกินแกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้เนาะอันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะบ่แม่นหน่อไม้ไร่ที่แบบสะแหละพากับซาวคอม หน่อไม้ที่มันมีค่าน่ะชื่อมันน่ะหน่อไม้ไร่ บ่รู้ว่าฝั่งไทยเอิ้นคือกันหรือบ่เนาะ มันก็อำลำนั่นแหละ อาลุยและซับเก๊ๆ ซับฮอดตามัน เราก็ปาดออกเนาะทุกคนบ่อนมันแก่ นี่
แสบปากแล้ว
มีป๊อกเป็นได้ฮอดในเจ็บปากทุกคน
ปากโค้งอีกแล้ว
นี่เนาะ มันแมงได้ตัวเนี้ย มันแมงไหมเอ่ยบ่อนใดมันแมงเราก็ปาดออก
มันอ่อนอยู่ดอก
นี่เนาะ
ผัดแกงเขียวหวาน ใส่หน่อไม้
ผัดแซ่บอย่าต้มหน่อไม้ ผัดใส่เห็ดปวกตะกี้นำแม่เราจะมาผัดสู่กิน แม่อีป๊อกมักแต่ได้อันผัดหน่อไม้ใส่เห็ดปวกสู่กินตะกี้ ผัดใส่เบี้ยงก็แม่จะผัดตะกี้ผัดใส่หมูบ่
ผัดใส่หมูใส่เห็ดปวก
มันแก่แรง
แกก็ซอยออกจ้ะ ซอยแขนมัน
โอ้ยอดใหญ่เลยตอนนี้
อยากเคี้ยวอยู่ตัว
มันวิดดินแล้วเนาะ
บ่ข้าว
มันพ้นวิดดินละ ฮ้อนๆคือสิน่าจืดแท้ตัวนี้ มันตัวมันเขียวๆนี่คือสิแบบยังขมๆอยู่จักแหน่ แก่ได้ทุกคน เนาะ แหละปอกหน่อไม้ต้มเรียบร้อยนะทุกคนต้มกบก็สุกแล้วแม่ใหญ่ป็อกเพิ่นสิเป็นเชฟเด้อมื้อนี้
ดึก
แม่ใหญ่ตุ้ยเอามาเขียบสุก
โอ้ ยห่วย
หัว
<laughs>
แม่ป็อกเตรียมเครื่อง
พากันแย่งลง
ก่อนสิปรุงหม้อเอาผักขะแยงลงก่อนเนาะ กบกับเปื่อยแล้ว นี่ ให้มันหอมเนาะมันน้อยดอก
น้ำเท่าว่าหน่อยเนาะ
แม่ป็อกถิ่มมะเขือลงไปพร้อมได้ทุกคน
<laughs> วิธีปรุงได้เนี่ย
ปรุง
ปรุงแบบนี้เด้อ
ความลงหันสิเอาอีกแล้วเนาะแม่ใหญ่ป็อก
นี่ บ่มีความสอดหูอย่างดี
สาธุอย่างดีไงป๊อกว่ะ มีเหลืองผิดกันกับงัวตอนนี้ จับงัวเนี่ย ตักขึ้นมา
งัวเพิ่นหลายโตเฮ้อ
งัวหลายโตได้มีเหลือง หอมผักขะแยงเด้ทุกคนเอ้ย หอมผักขะแยงดี ให้มะเขือจัน ตำมะเขือก่อนบ่ทันละเปื่อยแม่เอ้ย
สุกอยู่บ่
มันยัง แก่ๆ
ให้หยามกินบ่
ไว้ยามกินอ่ะ
ตามลงเลย
ตำลงเลย นี่เอาพริกเด้อพริกป่นใส่น้ำหลังใส่แล้วบ่
ได้แล้ว เอาลงก่อนเลยเด้พริกป่น พริกแห้งเด้
นี่เด้อทุกคน พริกป่น ตำใส่ผักกะแยงนะมันจังหอม ป่นกบเด้อป่นกบ
เคลียร์กระดูกออกเลย
สบาย
ตามมือแล้ว เอากระดูกออกจากมันคาคอ
แล้วเราจังเอาออกเก็บออกนะทุกคนไปเก็บออกไปนำกระดูกอะ เบิ่งเสียงตำ ได้กระดูกนะมา เหลือกระดูกก่อนนะทุกคน ใส่จองนี่
ต้องเลือกกระดูกแหละ
หอมหอม หอมเลยแม่
ได้เวลาละ
ใส่มือนะหยิบอ่ะทำบุอันนั้นเนาะ
บ่มันอันนั้น
โคกมันหน่อยโคกจ้ะ
เอาน้ำลงเขาก่อนจะมันจังสิเห็น
อ่ะหอนแม่หอน
จะมาห่อนแท้ เออ
ไม่ได้ผ่าแล้วแม่
มา
มันหอน ใส่น้ำ
โอ้ลงนี่ก่อน จ้ะ
คนเล่คนเล่
คนก่อน
แป้งนัวจะเด้
ยัง
ถ้าเราใส่แตงพริกบ่ กระดูกกบ เดี๋ยวออกน้ำได้ทุกคน
ข้าข้อมียายป๊อกตายเขาหรอ
<laughs> เฮ้ยสิตาย
โย
อย่างน้อยก็มีคนสั่นหลังเอาอยู่ดอก
อย่ามันฆ่าคอ อย่ามันฆ่าคอ ต้องเก็บกระดูกออกกัน
เนาะทุกคน
ผงชูรสมาใส่ก่อนเด้อ
เบิดแล้วบ่ ใส่ลงไปเลย ใส่หลายก็นัวหลายใส่น้อยก็นัวน้อย FC รู้อยู่แล้วว่าทีมงานชุนแสลกินรสจัดปานใดก็เบิ่งตอนเราใส่แป้งนัวแหล้วเนาะ ผักหอมก็บ่มีแม่ใหญ่ป็อกว่าใครแต่เรามีผักขะแยงเนาะมันหอมแหน่
ผักกะแยง เด้ เอาผักอันนี้แหละเป็นผักหอมนี่ นี่
ผักขะแยงเนาะ หอมๆ
พันจัมโบ้ใน
คนเบิ่ง
ต้มน่ะแจ่วใส่หน่อไม้ส้มเลยเด้อ จัมโบ้
อ่ะเติมน้ำไว้คุย
มา
นี่ป๊อก ทะเล แจ่วกบง่ายๆเนาะทุกคน เป็นได เฮ็ดไว้เนาะมันยังเว้นอยู่ มืดๆจักหน่อยจั่งกินเนาะทุกคนถ้าจัมโบ้จัมโบ้บ่รู้ว่าไปทางใดเนาะ
จะจัมโบ้มาบ่
ไปหลิ้นหั้นแหละทุกคน <laughs> ช่วงนี้ว่างงาน หน้าไร่นาก็เรียบร้อยเบิดแล้ว
เก็บใบกระถินยอดกระถินมากินกับอันนั้น บ่แข็งก็ได้ละเก็บซะ
นี่
ผักหญ้าบ่อึด งามนี่
เบิดแล้วบ่บัดนี้
เบิ่ง
ซีมเนาะทุกคน เป็นจั่งใดแม่ใหญ่ป็อก แซ่บ เตรียมถ้วยให้แม่ใหญ่ป็อกเนาะทุกคน
คือใส่พริกดิบนะ
แม่
พริกดิบน่ะหอม ก่อน
หอมบ่ บ่คือพริกจีบ่ ตักบัดนี้เนาะทุกคน
สิบ่ความซะบ่
บ่ความ
คือเงือบเลอะ
นี่ ป่นกบป่นกบ
แล้วเรียบร้อยมื้อนี้เบิ่งเอาตอนมะเขือซะก่อนเด้อ
รอ มีหน่อไม้ต้มพร้อมเนาะเอาตอนมะเขือมาใส่
ไว้ยำ
ไว้ยำแม่ใหญ่ป็อกว่า
ไปบัด
สำเร็จไปเนาะทุกคน แจ่วกบแล้วเราสิมาเผาหมากลิ้นไหม้เนาะทุกคนหรือว่าลิ้นฟ้าเนาะนี่ กับแกล้มเรามีหลาย นี่เนาะ แม่ใหญ่ป็อกเพิ่นปอกไข่ ไข่ไก่จั่งหั่ง แบบว่ามันบ่พักเลยทุกคน
เป็นลูกบ่ยะ
มันเป็นลูกอะ
แน่ ลูกบ่หลี
เป็นลูกแล้ว แบบนี้แหละ ไข่แดงมันน่ะจึงแซ่บ
เส
มันเซาพักบ่แม่
เพราะมันหลายซ้ำเลย
นี่เนาะ ปอกไว้เลยทุกคน
เน่า
เน่าแล้ว
รถบ่
รถลุงบัว
ป้าซื้อรถบอกว่า เป็นยังบ่ลง
นี่เนาะทุกคน อาหารเรามีหลาย อาหารบ้านๆกินไปมีส่ำใดก็กินไปส่ำนั้นเนาะ มันบ่ทันใจลงทางลุ่มแล้วนี่ทุกคน พลิกไปพลิกมา นี่เนาะทุกคน เราเผาเรียบร้อยแล้ว เราสิเอาไปล้างน้ำ เอากากมันออกจักหน่อยเนาะทุกคน บางคนก็กินดิบเนาะ แต่ซุมสะแหล่เผาเอากว่าเนาะ ล้างเนาะทุกคน เผาแล้วแล้วก็แช่ไว้ก่อนบ่เลือดเด้อซะ
โอ้ก็แช่ไว้นั่น
มันได้แล้วล่ะ
นี่มันก็
ลูกมันก็ออกเนาะทุกคน
นี่เด้
ลูกส่วนที่
แก่บ่จักเนาะ
เราเผาตรงเกลือกขี้เถ้าน่ะออก
น้อยๆก็ได้
แล้วก็ไปซอย กินกับแจ่ว กินกับป่น
ปลาดุกก็มีเนาะเอามาขายปลาดุกแซ่บเลย
แจ่วนะ ป่น
ไปตลาดซื้อ
นี่เนาะทุกคน ขูดออก ขูดออกนี่ ขูดอันบ่อนดำๆมันเกลือกเถ้าที่เราเผา
ยังกัน นี่มันเผาบ่ไหม้เลยเห็นละมันบ่ออกตัวนี้ เผาบ่ไหม้บ่เป็นหยังกินโลด
บางคนยังกินดิบ คนไทยเขาเจ้านิยมกินดิบหลายกว่า จากเราเห็นแต่ในคลิป
คิ้ว
สำหรับซุมสิแหล่ว่าคลิป มันก็แล้วแต่คนมักเนาะ
คิ้วแหละ
ตามที่เห็นในคลิปแล้วคนอีสานเขาเจ้ากินดิบก็กินกับตำกับก้อย
นี่ แล้วเรียบร้อย
พี่น้อง หลังจากที่ว่าเราเผาหมากลิ้นไหม้หรือว่าลิ้นฟ้าเรียบร้อยเนาะ สะแหล่สิไปเก็บหมากกระถินเนาะ สิได้จบคลิปแล้ว ค่ำมืดแล้วเพิ่นยามความตายไผละ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคน ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สะแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อ บ๊ายบาย สวัสดี